ครับ ผมช่างโอวันนี้เรามี เคล็ดลับมาเสนอ เรื่องการรักษายืดอายุการใช้งานของเกียร์ออโต้ ให้มันยืนยาวขึ้น เราต้องมองก่อนว่าเกียร์ออโต้เนี่ยเวลาเราถ่ายน้ำมันแต่ละครั้งเนี่ย มันจะออกไม่หมดจะค้างอยู่ใน torque ชุด torque ชุดสมองกลชุดเฟืองพวกนี้ ประมาณ 30-40% ที่ออกมาได้ที่เราถ่ายเปลี่ยนแต่ละครั้งนะคือการเอาน้ำมันใหม่ไปผสมกับของเก่าให้มันเจือจางได้แค่นั้นแต่จะให้เอี่ยมกิ๊ก100%จริงๆอ่ะก็คือต้องผ่าเป็นชิ้นแล้วมาล้างอย่างนี้ ส่วนในการ flushing ที่เขาบอกว่าออกหมดมันออกหมดจริงอยู่แต่ว่ามันจะไปหนักที่ชุดกรอง เพราะมันมีการหมุนเครื่องเกิดขึ้นกรองก็ต้องทำหน้าที่ดูดก็จะตันชุดนี้ พอนานๆเข้าไปมันก็จะกินชุดพัดผ้าคลัตช์ทั้งหมดพวกนี้มันก็จะไหม้เพราะน้ำมันขึ้นไปเลี้ยงไม่พอ วิธีการยืดอายุรักษามันก็คือ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมัน ให้ระยะไวขึ้น อย่างมุดสเปคศูนย์คู่มือบอกมาว่า 20,000 กิโลเมตรเปลี่ยนครั้งหนึ่ง ต่อครั้งคือเราก็ลดลงมาเพราะมันออกไม่หมดแล้วก็ลดลงมาให้เหลือ 10,000 กิโลเมตร เพราะค่าน้ำมันเกียร์แต่ละครั้งยังไม่เท่ากับโอเวอร์ฮอนอย่างนี้ 20 เท่าเลยซ้ำไป ฮะเกียร์มันก็จะยืดอายุการใช้งานได้นานไปอีกเพราะน้ำมันมันใสพอน้ำมันใสปุ๊บปัญหาต่างๆก็ไม่มีเพราะกรองเราเปลี่ยนไม่ได้เพราะมันอยู่ในเกียร์เปลี่ยนยากมาก ก็ต้องผ่าอย่างที่เปลี่ยนกรองได้ แต่ผู้ที่มีแข้งอ่างก็ต้องรื้อแข้งอ่างมันอีก มันก็มีหลายขั้นตอนยุ่งยากแต่คือเราเปลี่ยนบ่อยๆเนี่ย พอเริ่มดำปุ๊บเราเปลี่ยนเลยเริ่มดำปุ๊บเปลี่ยนเลย บางทีไม่ต้องมองว่าน้ำมันเกียร์เปลี่ยนแต่ละครั้งเนี่ยไม่ถึงพันด้วยซ้ำไปแต่เกียร์ว่าบางทีนึงหลักหมื่น อันนี้คือเคล็ดลับดีๆที่บอกกันสำหรับท่านที่ใช้เกียร์ automatic นะครับ ครับผม